สวัสดีครับพบกับผมช่องคอบอลนะครับที่จะมาเคาะบอลประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นะครับวันนี้ก็คัดที่น่าสนใจมา หก คู่เหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับขอไปสรุปผลงานเมื่อวานกันก่อนดีกว่าครับคู่ วี ไอ พี ที่ผมให้ไปทั้งหมด สอง ตัวนะครับตัวที่ สอง ก็ทำงานไปนะครับผมให้ไปทางสูงลิเวอร์พูลนะครับก็ได้ครึ่งไปครับส่วนผลงานหน้าช่องของเมื่อวานนะครับคู่ที่เป็นไปตามคาดเลยก็จะมีคู่ของลิเวอร์พูลครับสามารถชนะสเปอร์ไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ครับก็ได้เฮกันไปครับคู่นี้ส่วนอีกคู่หนึ่งก็เป็นเวลลิงตันฟีนิกซ์กับบริสเบนรอร์นะครับจบเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ตามคาดครับผมให้อยู่รองบริสเบนรอร์ไปครับก็ได้เฮกันไปครับและอีกคู่ที่เข้าครับก็เป็นคู่ของควิกบอยกับอักมานะครับผมให้อยู่รองควิกบอยที่ สองจุดห้า ครับคู่นี้ก็เฮกันไปแบบจุกๆเลยครับแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางของวันนี้รวมไปถึงชุดบอลที่ผมคัดให้เน้นกันวันต่อวันเลยนะครับรบกวนแอดมาได้เลยครับที่ แอท เค บี สามสาม แอท เค บี สามสาม อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนฟุตบอลที่น่าสนใจวันนี้ครับคู่แรกครับแมนยูไนเต็ดพบกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันของเราครับคู่ที่สองบาเยิร์นพบแวร์เดอร์เบรเมนคู่ที่สามโคโมพบยูเวนตุสคู่ที่สี่ราโยพบบายาโดลิดคู่ที่ห้าน้องพบแบดและคู่สุดท้ายครับเปเช่พบกับโมนาโกครับส่วนคู่ วี ไอ พี ประจำวันของเราก็จะเป็นการพบกันระหว่างปอร์โต้กับสปอร์ติ้งลิสบอนนั่นเองครับเตะกันเวลาตีสามสิบห้านาทีครับและก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปลุยเลยดีกว่าครับ ก็มาเริ่มกันที่คู่แรกของเราเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับในศึก เอฟ เอ คัพอังกฤษนะครับเตะกันเวลาตีสามราคาแรกเปิดแมนยูต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับผลงานในลีกของทางฝั่งแมนยูก่อนนะครับอยู่อันดับ สิบสาม ของตารางครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแข่งไป ยี่สิบสี่ นัดชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ สิบเอ็ด ยิงได้ ยี่สิบแปด เสีย สามสิบสี่ มีอยู่ ยี่สิบเก้า แต้มครับค่า win rate อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนเลสเตอร์ซิตี้นะครับอยู่อันดับ สิบแปด ครับแข่งไป ยี่สิบสี่ นัดชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ สิบห้า ครับยิงได้ ยี่สิบห้า เสีย ห้าสิบสาม มี สิบเจ็ด แต้มค่า win rate ก็อยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ Head to Head ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับนัดล่าสุดก็เป็นแมนยูเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ได้ สามประตูต่อศูนย์ครับนัดก่อนหน้าแมนยูก็ชนะ ห้าสอง แมนยูชนะ สามศูนย์ แมนยูชนะ หนึ่งศูนย์ และก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของแมนยูนะครับชนะ สาม แพ้ สอง ครับนัดล่าสุดก็ไปแพ้คริสตัลพาเลซมาครับ ศูนย์ต่อสอง นัดก่อนหน้าชนะสเตโวบูคาเรสต์ สองศูนย์ ชนะฟูลแลม หนึ่งศูนย์ ชนะเรนเจอร์ สองหนึ่ง แล้วก็แพ้ไบรตัน หนึ่งสาม ครับ นัดที่เข้าวินได้ก็จะมีนัดที่ชนะเซลบูคาเรสต์ฟูลแลมครับส่วนเลสเตอร์ครับชนะ สอง แพ้ สาม ครับนัดล่าสุดไปแพ้เอเวอร์ตันมา ศูนย์ต่อสี่ นัดก่อนหน้าชนะสเปอร์ สองหนึ่ง แพ้ฟูลแลม ศูนย์สอง แพ้พาเลซ ศูนย์สอง และก็ชนะ คิว พี อาร์ หกสอง ครับนัดที่เข้าวินได้ก็จะเป็น สอง นัดที่ชนะเลยครับสภาพทีมล่าสุดของทางฝั่งแมนยูก่อนนะครับของกุนซือรูเบนอโมริมครับเพิ่งจะเปิดรังพ่ายให้กับพาเลซไป ศูนย์ต่อสอง ครับในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามนะครับจะไม่มีชื่อของริซันโดมาติเนสครับที่เดี้ยงยาวจนจบซีซั่นครับจากแมตช์ล่าสุดสมทบกับลุคชอว์จอห์นนี่อีแวนและก็เมสันเมาท์ครับเป็นดาวบรรดาแข้งเดี้ยงเจ็บหน้าเดิมครับซึ่งยังไม่หายดียกเข่งคาดว่าอาร์มบริมครับเตรียมวางหมากในระบบ สามสี่สองหนึ่ง ครับโดยมีอาตายบายินดีครับนุซามาซาอุยแฮร์รี่แม็กควายมาไทเดลิกดีโก้ดาโล มูนูเอล อูกาเต้ คอบบี้ ไมนู แพทริก ดอกู อามัด เดียโร บูโน่ เฟร์นันด์ และก็รัสมุส ฮอยลุนครับส่วนทางฝั่งของเลสเตอร์นะครับของกุนซือรุดฟานิสเตอรอยนะครับเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับเอเวอร์ตันมาศูนย์ต่อสี่ครับในลีกเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนกันครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะนะครับจะได้ตัวของแมตต์เฮอร์แมนเซนครับที่สลัดเลี่ยงยาวหกสัปดาห์กลับมาลงซ้อมในอีกครั้งครับแต่ก็อาจจะยังไม่มีชื่อลงเล่นไหวครับส่วนพวกริคาโดเปเรล่ากับอับดุลฟาตาวูแล้วก็วิลเฟรดเอนิดี้ครับเป็นสามตัวเจ็บค้างสต็อกครับซึ่งยังไม่หายดีทั้งหมดครับคาดว่าพิรุธครับเตรียมจะทับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยมียาคุบสโตลาเซียกโวโยคูลิบาลีคอนเนอร์โดอาดีเมเมโอโครีวิกเตอร์คริสเตนเซนบูบาการีซูมาเร่โอลิเวอร์สกิปฟากุนโดบัวนาโนเต้บีเอลคานูสและก็สเตฟี่มาวิดีดีรวมไปถึงแพทสันดาก้าครับก็ขอสรุปนะครับคู่นี้เชื่อว่าเกมนี้เจ้าถิ่นแมนยูครับจะไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวังซ้ำซากครับแม้ล่าสุดจะพ่ายคาบ้านให้กับพาเลซไปศูนย์ต่อสองครับแต่นัดนี้กับบอลถ้วยก็อาจจะ rotation กันทั้งคู่ครับแถมการได้บู๊ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างต่อเนื่องเพื่อล้างอายต่อหน้าแฟนบอลครับเชื่อว่ากุนซือรูเบนอโมริมครับน่าจะกระตุ้นลูกทีมกันอย่างเต็มระบบครับประกอบกับทีมเยือนอย่างเลสเตอร์ครับ ยังมีผลงานใน นอกบ้านไม่ค่อยน่าไว้ใจอย่างแรงครับโดยการแพ้สามจากสี่หนท้ายในรายการทุกรายการเลยครับและโดนยิงไปถึงเก้าลูกอีกด้วยเท่านั้นยังไม่พอครับพวกเขาผลิตสกอร์ได้เพียงแค่สองลูกครับจากสภาพนี้มองแล้วคงไม่มีพิษสงอะไรเล่นงานคู่แข่งได้แน่ครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้แมนยูชนะด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งให้อยู่ต่อแมนยูที่ หนึ่งจุดห้า ครับ คู่ที่สองของเรานะครับเป็นการพบกันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับแวร์เดอร์เบรเมนนะครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเตะกันเวลาตีสองครึ่งครับราคาแรกเปิดมาให้บาเยิร์นต่อถึง สองจุดห้า เลยครับผลงานในลีกของทางฝั่งบาเยิร์นมิวนิกก่อนนะครับอยู่อันดับหนึ่งรั้งจ่าฝูงครับแข่งไปยี่สิบนัดชนะสิบหกเสมอสามแพ้หนึ่งครับยิงได้หกสิบสองเสียแค่สิบเก้ามาอยู่ห้าสิบเอ็ดแต้มค่า win rate อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนทางฝั่งของเบเมนครับก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับอยู่อันดับแปดครับแข่งไปยี่สิบนัดชนะแปดเสมอหกแพ้หกครับยิงได้สามสิบสี่ สามสิบหกมีอยู่สามสิบแต้มค่า win rate อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เอทูเอห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เคยเจอกันนะครับนัดล่าสุดก็เป็นเบเมนเปิดบ้านแพ้ให้กับบาเยิร์นไปศูนย์ต่อห้านะครับนัดก่อนหน้าบาเยิร์นแพ้เบเมน ศูนย์หนึ่ง เบเมนแพ้บาเยิร์น ศูนย์สี่ เบเมนแพ้บาเยิร์น หนึ่งสอง แล้วก็บาเยิร์นชนะเบเมน หกหนึ่ง เลยครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของบาเยิร์นนะครับชนะสี่แพ้หนึ่งครับนัดล่าสุดก็ชนะโฮไซคิวครับ สี่สาม นัดก่อนหน้าชนะสโลวันปาติซาวาครับ สามหนึ่ง ชนะไฟบวก สองหนึ่ง แพ้เฟนู ศูนย์สาม ชนะโวบวก สามสอง ครับแต่ก็น่าแปลกครับที่ไม่มีนัดไหนที่ข้ามกำแพงได้เลยครับห้านัดหลังสุดของทางฝั่งบาเยิร์นเบเมนบ้างครับชนะหนึ่งแพ้สองเสมอสองครับนัดล่าสุดชนะไมได้ครับ หนึ่งศูนย์ ครับนัดก่อนหน้าเสมอดอร์ทมุนด์ได้ สองสอง แพ้อัพบวก ศูนย์สอง เสมอไฮเดนไฮม์ สามสาม แล้วก็แพ้ไลซิก สองสี่ ครับนัดที่เข้าวินได้ก็จะเป็นสองนัดล่าสุดที่ลงเตะเลยครับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับของบาเยิร์นนะครับนัดล่าสุดของลูกทีมแว็กซองคอมพานีนะครับเกือบพาท่าโดนตีเสมอในช่วงท้ายเกมครับแต่ก็ยังดีครับที่พอเก็บชัยชนะพร้อมกับรั้งจ่าฝูงลีกต่อไปครับ สำหรับความพร้อมของก่อนลงลงสนามนะครับเริ่มมีข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆครับอย่างล่าสุดก็ได้การกลับมาของโยชัวสตานิสิตนะครับแบ็คขวาแล้วก็ชาวปาลินยานะครับต่างกลับมาฟิตสมบูรณ์และน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทันทีครับส่วนเกมรุกอาจจะมีปรับทับดูบ้างครับเพราะมีโปรแกรมแชมเปี้ยนลีกรออยู่กลางสัปดาห์หน้าครับที่สุดท้ายแล้วเดอะแบกอย่างแฮร์รี่เคนครับที่กระทุงไปแล้วสิบเก้าเมตรจะรับหน้าที่จบสกอร์ตามเดิมครับส่วนทางฝั่งของเบเมนครับเหมือนจะกลับมาตั้งหลักได้แล้วครับหลังจากที่ลูกทีมของโอลิเวอร์แวร์เนอร์นะครับไม่แพ้ใครมาสองนัดซ้อนครับแต่ชัยชนะหนล่าสุดต้องแลกมาด้วยติดโทษแบนของมาโก้ฟีเดนครับกับนิคลาสสตาร์ครับสองกองหลังที่โดนใบเหลืองแดงครับไล่ตะเพิดออกไปทั้งคู่ครับส่งผลให้แมตช์นี้ต้องส่งสำรองอย่างอามอสไพเปอร์และก็มิลอสเวสโควิดครับจะได้ลงทำหน้าที่แทนครับส่วนข่าวดีพอมีชื่นใจกันบ้างครับเนื่องจากเยนสเตตครับมิดฟิลด์คนสำคัญพ้นโทษแบนกลับมาคืนสนามเป็นตัวจริงครั้งครับเช่นเดียวกับอังเดรซิวาครับหัวหอกตัวยืมจากไลซิกจะลงเดบิวต์เป็นตัวจริงเหมือนกันก็ขอสรุปนะครับคู่นี้จุดที่เสือใต้ครับควรปรับปรุงอย่างชัดเจนก็คือเกมรับเลยนะครับมักจะเสียประตูง่ายซึ่งคาดว่าเกมนี้อาจจะดูไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นครับเพราะล่าสุดเพิ่งจะได้ตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บกลับมาคืนทีมอีกครั้งครับน่าจะทำให้พวกเขาขันน็อตแน่นขึ้นไม่เสียประตูง่ายขึ้นอย่างแน่นอนครับเกมรุกดุดันพร้อมผลิตสกอร์ได้ต่อเนื่องอีกด้วยครับยิ่งมั่นใจว่าการเปิดบ้านในวันนี้พร้อมเดินหน้าจัดเต็มสถานเดียวครับแม้ว่าเบเมนครับจะเริ่มฟื้นตัวได้กลับมาบ้างแล้วก็ตามครับแต่กลายเป็นว่าก่อนลงสนามวันนี้ดันขาดสองแข้งแนวรับครับตัวเก่งที่ติดโทษแบนทั้งคู่ครับทำให้เกมรับเกมรับมียวบกันอย่างแน่นอนครับซ้ำร้ายครับคู่แข่งต้องออกไปเยือนทีมคือจ่าฝูงด้วยครับยิ่งทำให้โอกาสการรอดกลับออกมาแทบจะเป็นศูนย์ครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้บาเยิร์นชนะด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับให้ยืนต่อบาเยิร์นที่ สองจุดห้า ครับ คู่ที่สามของเรานะครับเป็นการพบกันระหว่างโคโมกับยูเวนตุสนะครับในศึกซีเรียอาอิตาลีเตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้าครับราคาแรกเปิดมายูเว่ต่อ ศูนย์จุดห้า ครับผลงานในลีกของทางฝั่งโคโมก่อนนะครับอยู่อันดับสิบห้าแข่งไปยี่สิบสามนัดชนะห้าเสมอเจ็ดแพ้สิบเอ็ดครับยิงได้ยี่สิบเจ็ดเสียสามสิบแปดมียี่สิบสองแต้มครับค่า win rate ก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนยูเว่นะครับอยู่อันดับห้าของตารางครับก็ห่างกันสิบอันดับนี่ครับแข่งไปยี่สิบสามนัดชนะเก้าเสมอสิบสามแพ้หนึ่งครับยิงได้สามสิบเก้าเสียยี่สิบมีอยู่สี่สิบแต้มครับค่า win rate ก็อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ head to head ของคู่นี้นะครับเคยพบกันอยู่ครั้งเดียวเท่านั้นก็เป็นยูเว่เปิดบ้านชนะโคโมไปสามประตูต่อศูนย์ครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางฝั่งโคโมก่อนนะครับชนะหนึ่งแพ้สามเสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดไปแพ้โบโลญญามาครับ ศูนย์สอง แพ้อตาลันตา หนึ่งสอง ในแมตช์ก่อนหน้าชนะอูดิเนเซ่ สี่หนึ่ง แพ้เอซีมิลาน หนึ่งสอง แล้วก็เสมอลาซิโอได้ครับ หนึ่งหนึ่ง นัดที่เข้าวินได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะอูดีกับเสมอลาซิโอเลยครับทางฝั่งของยูเว่กันบ้างครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดชนะเอมโปลีครับ สี่หนึ่ง นัดก่อนหน้าแพ้เบนฟิก้า ศูนย์สอง แพ้นาโปลี หนึ่งสอง เสมอคลับบูศูนย์ศูนย์ แล้วก็ชนะเอซีมิลาน สองศูนย์ ครับนัดที่เข้าวินได้ก็จะเป็นสองนัดที่ชนะเลยครับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับของเจ้าบ้านโคเมอร์ของกุนซือเชสฟาเบกัสครับผลงานในลีกห้าเกมหลังสุดของพวกเขาคว้าชัยไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับส่วนสภาพความพร้อมนั้นเกมนี้ก็จะขาดอาริอูฟาเดราครับปีกตัวเก่งที่ติดโทษแบนจากเกม ล่าสุดครับขณะที่ลิสเดียงนั้นยังคงเป็นหาหน้าเดิมๆครับและยังมีเสริมทัพใหม่โดยคว้าเมกิมวอยโวดาครับมาจากโรม่าเสริมแก่งเข้ามาอย่างไรครับด้านการจัดทัพนะครับพวกเขาน่าจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับแผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะบางกาเบรียลสเตเฟซ่านิโกปาร์อาซานดิยาวคอยปั้นเกมร่วมกันครับ สนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างแพทริกคูโตเน่ครับลงล่าสกอร์ในเกมนี้ส่วนทางฝั่งของยูเวนตุสบ้างครับของกุนซือเดียโกมาต้าครับผลงานในลีกห้าเกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยไปได้สองนัดครับส่วนสภาพความพร้อมนั้นเกมวันนี้ตัวเจ็บยังคงเป็นหน้าเดิมๆทั้งหมดครับด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับแบ็คขวาตัวมาอย่างอัลเบโตคอสตาครับที่เพิ่งดึงตัวมาจากวิกตอเรียกิมาไลก็พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ทันทีขณะที่แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางนิโคลัสกอนซาเลสเทิร์นคูฟไมเนอร์และก็เคนันยิลดิสครับคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนสองหัวหอกตัวเป้าอย่างรองดาวโคโลมัวนี่แล้วก็ที่เกมล่าสุดยิงคนเดียวไปสองประตูครับลงล่าสกอร์ตามเดิมก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้เจ้าถิ่นโคโมครับพวกเขามีผลงานในบ้านที่ดีครับห้าเกมหลังสุดคว้าชัยไปได้สามนัดนะครับขณะที่ทีมเยือนอย่างยูเวนตุสครับผลงานนอกบ้านย่ำแย่ครับห้าเกมหลังสุดคว้าชัยไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นและผมมองว่าช่วงหลังครับยูเว่จะแผ่วลงไปอย่างมากครับแต่หลังจากที่พวกเขาคว้าตัวโคโลมัวนี่มาร่วมทีมทำให้แดนหน้าของพวกเขาเฉียบคมและอันตรายมากขึ้นครับแข้งทีมชาติฝรั่งเศสลงเล่นไปสองนัดยิงไปได้สามประตูครับโดยฟอร์มที่ร้อนแรงแบบนี้ก็บีบให้วลาโฮวิชครับกองหน้าอีกรายต้องรีดเค้นผลงานตัวเองครับทำให้แนวรุกของยูเว่ตอนนี้กำลังคึกคักแบบสุดๆดังนั้นมองแล้วพวกเขาจะบุกมาเบียดเอาชนะเจ้าบ้านได้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้ยูเว่ชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับให้อยู่ต่อยูเว่ที่ ศูนย์จุดห้า ครับ มาถึงคู่ที่สี่ของเราแล้วนะครับเป็นการพบกันระหว่างราโยบายากาโนกับเรอัลบายาโดลิดนะครับในศึกลาลิกาสเปนเตะกันเวลาตีสามครับราคาแรกเปิดให้ราโยต่อหนึ่งลูกครับผลงานในลีกของทางฝั่งราโยนะครับอยู่อันดับหกแข่งไปยี่สิบสองนัดชนะแปดเสมอแปดแพ้หกยิงได้ยี่สิบหกเสียยี่สิบสี่มีสามสิบสองแต้มครับค่า win rate ก็อยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับส่วนเรอัลบายาโดลิดนะครับอยู่อันดับที่ยี่สิบเลยครับแข่งไปยี่สิบสองนัดชนะสี่เสมอสามแพ้ไปสิบห้ายิงได้สิบห้าเสียสี่สิบเจ็ดมีสิบห้าแต้มค่า win rate ก็อยู่ที่ สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ Head to Head ห้านัดหลังสุดของทั้งคู่ครับนัดล่าสุดก็เป็นบายาโดลิดเปิดบ้านแพ้ราโยไป หนึ่งสอง ครับ นัดก่อนหน้าบายาโดลิดชนะราโย สามสอง ราโยชนะ สองหนึ่ง บายาโดลิดแพ้ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ราโยเสมอบายาโดลิด ศูนย์ศูนย์ ครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของราโยนะครับชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดก็ไปชนะเลกาเนสมาได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นัดก่อนหน้าชนะคิโรนา สองหนึ่ง เสมอโอซาซูน่า หนึ่งหนึ่ง แพ้โซเซดัด หนึ่งสาม และก็ชนะเซลตาบิโก้ สองหนึ่ง ครับนัดที่เข้าวินก็จะเป็นสามนัดที่ชนะรวมไปถึงนัดที่เสมอกับโอซาซูน่าเลยครับส่วนบายาโดลิดครับชนะแค่หนึ่งครับแพ้ไปถึงสี่นัดล่าสุดไปแพ้เบียริวมาครับ หนึ่งห้า นัดก่อนหน้าแพ้มาดริด ศูนย์สาม แพ้เอสปันยอน หนึ่งสอง ชนะเบติส หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้อูเรนเซ่ สองสาม ครับ นัดที่เข้าวินได้ก็จะเป็นนัดเดียวเลยครับที่ชนะเบติสก็ขอสรุปนะครับคู่นี้ไม่แคล้วงานนี้เสร็จเจ้าถิ่นลาโยครับกินนิ่มตามส่งเพราะพวกเขาเหนือกว่าเยอะมากครับและกำลังลุ้นทำอันดับไปบู๊ในบอลยุโรปซีซั่นหน้าอยู่ด้วยครับฉะนั้นแล้วไม่แปลกเลยที่จะเห็นพวกเขาเล่นในโคตรตึงครับด้วยผลงานชนะสามจากสี่เกมลีกที่ผ่านมาแบบไม่แพ้ใครครับแถมยิงไปทั้งสิ้นหกประตูอีกด้วยครับส่วนทางกับทีมเยือนอย่างบายาโดลิดครับบ๊วยของลีกครับที่ฟอร์มยังกากจัดเหมือนเดิมด้วยการแพ้เจ็ดจากเก้าเกมลีกไทยครับแถมโดนยิงไปทั้งสิ้นยี่สิบสองลูกด้วยครับนอกจากนั้นครับสถิติการพบกันหนล่าสุด ก็เป็นฝ่ายแพ้คาบ้านไป หนึ่งต่อสอง อีกด้วยครับฉะนั้นแล้วงานนี้ครับผมเลยให้ราโยชนะด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ครับให้อยู่ต่อราโยที่ หนึ่ง ลูกครับ คู่ที่ ห้า ของเราแล้วนะครับเป็นการพบกันระหว่างน็องกับแบนนะครับในลีกเอิงฝรั่งเศสครับเตะกันเวลาตีหนึ่งราคาเปิดให้น็องต่อ ศูนย์จุดสองห้า ครับผลงานในลีกของทางฝั่งน็องก่อนนะครับอยู่อันดับ สิบสี่ ครับแข่งไป ยี่สิบ นัดชนะ สี่ เสมอ เก้า แพ้ เจ็ด ครับยิงได้ ยี่สิบสี่ เสีย สามสิบ มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด แต้มค่า win rate อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบดครับอยู่อันดับ แปด แข่งไป ยี่สิบ นัดชนะ เก้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สิบ ครับยิงได้ สามสิบเอ็ด เสีย สามสิบหก มีอยู่ ยี่สิบแปด แต้มครับค่า win rate อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ Head to Head ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับที่เคยพบกันก็เป็นนัดล่าสุดครับแบดเปิดบ้านชนะน็องได้ครับสองประตูต่อหนึ่งนัดก่อนหน้าแบดก็ชนะได้ สี่หนึ่ง เสมอ ศูนย์ศูนย์ น็องแพ้แบด ศูนย์สอง แบดชนะน็อง สองศูนย์ ครับห้านัดนี้ก็เป็นทางฝั่งของแบดเนี่ยแหละครับที่สามารถเก็บชัยไปได้รวดเลยครับห้านัดส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของน็องบ้างครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเสมอสามครับนัดล่าสุดชนะแรง สองหนึ่ง นัดก่อนหน้าเสมอลียง หนึ่งหนึ่ง เสมอแซงเอเตียน หนึ่งหนึ่ง แพ้แบด หนึ่งสอง เสมอโมนาโก สองสอง ครับนัดที่เข้าวินได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะแรงเสมอลียงแล้วก็เสมอโมนาโกครับส่วนแบดครับชนะสองแพ้สามครับนัดล่าสุดชนะทัวร์ สองหนึ่ง นัดก่อนหน้าแพ้เปแอสเช สองห้า แพ้เรอัลมาดริด ศูนย์สาม ชนะเลออัพ หนึ่งศูนย์ แพ้ชัคตาร์โดเนต ศูนย์สอง ครับนัดที่เข้าวินได้ก็จะเป็นสองนัดที่ชนะเลยครับก็ขอสรุปนะครับคู่นี้น็องครับนัดล่าสุดทำฟอร์มชนะแรงครับที่แม้แรงจะบุกได้น้ำได้เหนือกว่าแต่ก็เป็นพวกเขาที่เฉียบคมกว่าในพื้นที่สุดท้ายครับเกมรุกนักเตะอย่างซีมงแล้วก็อับลินครับนาทีที่กำลังเข้าฝักทางด้านแบนบ้างครับเกมล่าสุดในลีกเจอของแข็งสุดๆครับอย่างเปเชจ่าฝูงของลีกเอิงครับที่ฟอร์มกำลังห้าวครับและแพ้ไปตามสภาพสองต่อห้าครับอย่างไรก็ตามครับก่อนหน้านั้นในลีกเอิงครับแบนทำผลงานชนะมาสามเกมติดและชนะสี่จากห้าเกมด้วยครับก่อนไปพ่ายเปเชนัดนี้จะทำให้ไปเปิดเกมสู้กันสนุกครับภาพรวมแล้วยังอยู่ในช่วงผลงานดีทั้งคู่ครับน็องถึงตรงนี้ความมั่นใจจะเต็มเปี่ยมครับแต่อย่างไรก็ตามครับแบดเล่นเกมรุกสวยงามครับข้างหน้าก็มีรูโดโควิกอาโซเก้ครับที่เข้ามาช่วยฟอร์มดีขึ้นครับน่าจะช่วยให้พวกเขาบุกเอาคะแนนกลับไปได้ครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมได้เสมอที่หนึ่งประตูหนึ่งครับให้อยู่รองแบดที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับ มาถึงคู่สุดท้ายของเราแล้วนะครับเป็นการพบกันระหว่างเปเชกับ เอ เอส โมนาโกนะครับในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสครับเตะกันเวลาตีสามห้านาทีครับราคาแรกเปิดมาให้เปเชต่อ หนึ่งจุดสองห้า ครับผลงานในลีกของทางฝั่งเปเชก่อนครับอยู่อันดับหนึ่งรั้งจ่าฝูงครับแข่งไป ยี่สิบ นัดชนะ สิบห้า เสมอ ห้า แพ้ ศูนย์ ยิงได้ ห้าสิบสี่ เสีย สิบเก้า มีอยู่ ห้าสิบ แต้มค่า win rate ก็สูงปี๊ดเลยครับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนโมนาโกครับอยู่อันดับสามของตารางไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่ครับแข่งไป ยี่สิบ นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ ห้า ยิงได้ สามสิบหก เสีย ยี่สิบสี่ มีอยู่ สามสิบเจ็ด แต้มค่า win rate ก็ดีอยู่ครับอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Head to Head ห้านัดหลังสุดของทั้งคู่ครับนัดล่าสุดก็เป็นเปเชเปิดบ้านชนะโมนาโกไป หนึ่งต่อศูนย์ ครับในศึกซูเปอร์คัพนัดก่อนหน้าโมนาโกแพ้เปเช สองสี่ เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ เปเชชนะ ห้าสอง โมนาโกชนะ สามหนึ่ง ครับ ส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของเปเชครับชนะสี่เสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดไปชนะเลอมอง สองศูนย์ ครับในศึกเฟรนช์คัพนั่นเองครับนัดก่อนหน้าชนะแบน ห้าสอง ชนะสตุตการ์ด สี่หนึ่ง เสมอแรง หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะแมนซิตี้ สี่สอง ครับ นัดที่เข้าวินได้จะเป็นนัดที่ชนะแบดสตุตการ์ดและก็แมนซีครับส่วนโมนาโกมั้งครับชนะสามแพ้สองครับชนะโอแซนัดล่าสุดครับ สี่สอง แพ้อินเตอร์ ศูนย์สาม ชนะแรน สามสอง ชนะแอสตันวิลล่า หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้มงเปริเย่ หนึ่งสอง ครับ นัดที่เข้าวินได้จะเป็นสามนัดที่ชนะเลยครับก็ขอสรุปนะครับคู่นี้เปเชครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับในช่วงนี้รวมทุกรายการชนะได้ถึงแปดจากเก้านัดหลังครับขณะที่ในบ้านในลีกเอิงครับสิบเกมที่ผ่านมาไม่มีแพ้ครับในส่วนของเกมรุกนักเตะอย่างเดมเบเล่และก็บาโคล่านะครับกำลังเข้าฟอร์มกันทั้งคู่ส่วนทางด้านโมนาโกครับในลีกเอิงล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะโอแซไปแบบสุดมันครับสี่ต่อสองที่ที่กองหน้าตัวใหม่อย่างบีเทสนะครับทำแฮตทริกในลีกเอิงได้ครับเหมือนจะหาทางกลับได้แล้วจากการชนะสองเกมติดครับดีกว่าช่วงก่อนหน้าที่ไม่ชนะใครมาเลยสี่เกมครับนัดนี้ไปเยือนเปเชครับน่าจะเป็นเกมที่ทั้งสองเปิดทีมสู้กันแบบสนุกครับเปเชครับเกมบุกก็ทำได้สวยงามครับสร้างโอกาสสวยๆได้ยังไงก็ตามครับโมนาโกก็มาดีเช่นกันครับสองนัดหลัง ฉะนั้นแล้วเปเชเกมนี้ไม่น่าจะเคี้ยวง่ายเหมือนทีมเยือนได้ง่ายๆครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้เปเชชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับให้อยู่รองโมนาโกที่ หนึ่งจุดสองห้า ครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ก็อย่าลืมคู่ วี ไอ พี ประจำวันของเรานะครับเป็นการพบกันระหว่างปอร์โต้กับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับเตะกันเวลาตีสามสิบห้านาทีครับและก็สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางของวันนี้รวมไปถึงชุดบอลที่ผมคัดให้เน้นๆกันวันต่อวันเลยนะครับรบกวนแอดมาได้เลยครับที่ แอท เค บี สามสาม แอท เค บี สามสาม อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับสรุปของวันนี้ครับคู่แรกครับบิ๊กแมตช์ประจำวันของเราแมนยูพบเลสเตอร์นะครับผมให้แมนยูชนะ สามหนึ่ง ให้อยู่ต่อแมนยูที่ หนึ่งจุดห้า คู่ที่สองบาเยิร์นกับแวร์เดอร์เบรเมนนะครับผมให้บาเยิร์นชนะ สามศูนย์ ให้อยู่ต่อบาเยิร์นที่ สองจุดห้า คู่ที่สามครับโคโมกับยูเวนตุสผมให้ยูเว่ชนะ สองหนึ่ง ให้อยู่ต่อยูเว่ที่ ศูนย์จุดห้า คู่ที่สี่ครับราโยกับบายาโดลิดผมให้ราโยชนะ สองศูนย์ ให้อยู่ต่อราโยที่หนึ่งลูกครับ คู่ที่ห้าน้องกับแบดครับผมให้เสมอที่ หนึ่งหนึ่ง ให้อยู่รองแบดที่ ศูนย์จุดสองห้า และคู่สุดท้ายครับเปเชกับโมนาโกผมให้เปเชชนะ สองหนึ่ง แต่ให้อยู่รองโมนาโกที่ หนึ่งจุดสองห้า ครับและก็ขอย้ำกันอีกครั้งว่านี่เป็นแค่แนวทางเบื้องต้นที่ผมวิเคราะห์ไว้ล่วงหน้าเท่านั้นนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นผมจะคัดเน้นๆทำเงินกันให้อีกทีนะครับและก่อนจากกันนะครับรบกวนทุกท่านหน่อยครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ